สวัสดีครับผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้ที่โคกหนองนานะครับ นี่ มีรถเกวียนด้วยนะครับ นี่เราก็มานั่งอยู่ ศาลาริมน้ำนะครับ นี่ศาลาที่โคกหนองนาสวยๆนะครับ นู่นมีเสาไฟโซลาร์เซลล์ตรงนั้นก็เป็นกังหันนะครับ กังหันลม สวยงามนะครับ นี่มีหอสูงด้วย และผมพิสิทธิ์ก็มา หาบรรยากาศธรรมชาติสดชื่นที่นี่นะครับ เย็นนี้และก็ถึงค่ำนี้ถึงคืนนี้นะครับ ที่นี่ครับ โคกหนองนา สวัสดีครับ